สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานราคาหลักหมื่นสภาพแจ่มๆเลยนะครับกับ Ford Fiesta 5 ประตูตัวท็อปปี 2012 รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับไม่เคยชนเลยครับไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ5 ประตูตัวท็อปนะครับ 79,000 บาทครับ 79,000 บาทนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับรถสวยสมบูรณ์ครับราคาหลักหมื่นได้ปี 2012 79,000 บาทนะครับรถไม่เคยชนนะครับใครเข้าใจ Ford Fiesta นำไปใช้งานได้เลยครับภายในสวยภายนอกงามประวัติชัดนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่แถวเมืองทองนะครับเมืองทองธานีนนทบุรีนะครับ 79,000 บาทนะครับภายในสวยๆสภาพดีๆนะครับเบาะหนังเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับเอกสารครบพร้อมโอนไม่เคยชนนะครับเอกสารครบพร้อมโอนไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำท่วมพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับรถสวยคัดเช็คเรียบร้อยเก็บงานทั้งคันนะครับรถสภาพดีนะครับเดิมๆนี่แหละครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและกำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับได้ปี 2012 นะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับการันตีว่าเอกสารครบนะครับไม่ใช่รถตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถเดิมๆนะครับสภาพสวยเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ 170,000 กิโลเมตรนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้นะครับทดลองขับมาแล้วนะครับรถสวยครับราคาสภาพขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับใครเข้าใจและชอบเฟียต้านะครับ Ford Fiesta นะครับมาดูได้มาเช็คได้ทดลองขับนะครับแถวเมืองทองนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับโทรเจรจาโทรสอบถามอยู่ใกล้เมืองทองมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับครับรถดีรถสวยรถสภาพดีที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาท ขอย้ำชัดๆอีกหนึ่งรอบเป็นรถมือเดียวป้ายแดงไม่ใช่รถจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อแต่อย่างใดรถสภาพครบจบใช้งานได้นะครับเกียร์เครื่องยนต์ยังสมบูรณ์ใครสนใจและชอบเข้าใจเฟียต้านะครับจัดไปเลยครับราคาหลักหมื่นสุดสวยสุดคุ้มกับปี 2012 นะครับเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้มาชมได้มาเช็คได้นะครับยางก็ยังดอกเต็มอยู่นะครับปี 2022 นะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับคันนี้พร้อมใช้พร้อมโอนพร้อมขับพร้อมขายมาชมมาเช็คได้เลยครับรับประกันการโอนนะครับรับประกันการจัดส่งครับ